การที่หลายคนนะคะตอนนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นกระแสเลยนะคะในการหันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการดื่มน้ำสะอาดหรือว่าน้ำแร่ค่ะก็ส่งผลให้ตลาดน้ำแร่ในปี 2558 นี้นะคะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งผู้ประกอบการรายใหม่ที่เข้าสู่ตลาดนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีการหากลยุทธ์การตลาดใหม่ๆเพื่อช่วงชิงส่วนแบ่งการตลาดติดตามได้จากรายงานค่ะ
แหล่งน้ำแร่ธรรมชาติในประเทศไทยมีอยู่หลายพื้นที่ มีทั้งดื่มได้และดื่มไม่ได้ ซึ่งแหล่งน้ำแร่ที่มีคุณภาพดื่มได้มีน้อย ทำให้น้ำแร่มีราคาแพง เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงกว่าน้ำดื่มปกติ ที่สำคัญมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่หลายชนิด
น้ำแร่เป็นแหล่งน้ำที่ได้จากธรรมชาตินะคะ มีความบริสุทธิ์และก็สะอาดค่ะ แต่ว่ามีราคาสูง จึงทำให้ผู้ประกอบการเองหันมาเน้นจุดขายในเรื่องของรสชาติ และก็คุณภาพของแหล่งที่มาของการผลิตน้ำแร่ค่ะ
จังหวัดลำปางเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีแหล่งน้ำแร่หลายพื้นที่ ทำให้มีการนำมาผลิตเป็นน้ำดื่มสำหรับจำหน่าย ซึ่งจำเป็นต้องหาจุดขายเพื่อช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาด น้ำแร่กรีนเมาน์เทน ผู้ประกอบการน้องใหม่ในตลาดน้ำแร่ของจังหวัดลำปาง บอกกับทีมข่าว TNN24 ว่าแม้ว่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในตลาดน้ำแร่ แต่คุณภาพการผลิตที่ได้มาตรฐาน โดยก่อนเข้าลายการผลิต พนักงานทุกคนต้องทำความสะอาดร่างกาย เก็บผม ล้างเท้า ตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
พอดื่มครั้งแรกก็คือสดชื่นเลยอะค่ะ แล้วก็แบบอยากดื่มต่อเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้ำแร่ในประเทศไทยทุกตัว แร่ธาตุมีเหมือนกันหมดนะคะแตกต่างกันที่แหล่งน้ำ จริงๆถ้าตามใบตรวจนะคะ ของเราเทียบเท่ากับเยอรมัน ค่ะ อันนี้จะไม่สามารถพูดขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ได้มีข้อมูล แต่เราส่งน้ำตรวจวิเคราะห์ ก่อนที่เราจะมาทำที่นี่เราต้องศึกษาแหล่งน้ำของเราแล้ว แล้วตรวจวิเคราะห์ก็คือคุณภาพน้ำของที่แจ้ซ้อนจังหวัดลำปางเนี่ยเทียบเท่ากับสปาของที่เยอรมัน และเป็นน้ำที่บริโภคได้
นอกจากจุดขายเรื่องคุณภาพรสชาติและมาตรฐานที่เทียบเท่าระดับสากลแล้ว การขนส่งสินค้าที่รวดเร็ว และการบริการหลังการขายที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เชื่อว่าจะทำให้แข่งขันกับแบรนด์อื่นได้ โดยแบรนด์น้ำแร่ที่ติดตลาดในปัจจุบันมี 4 แบรนด์หลัก คือมินาเร่ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดถึง33% ออร่าส่วนแบ่งทางการตลาด30%มองเฟลอส่วนแบ่งทางการตลาด13% เฟอร่า10%ส่วนที่เหลือเป็นของแบรนด์อื่นๆทั่วไป ด้านรองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.กล่าวว่า เทรนด์สุขภาพที่กำลังมาแรงทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพเติบโตไปด้วย ซึ่งธุรกิจน้ำแร่มีส่วนแบ่งทางการตลาดประมาณ 2,500 ล้านบาท หรือคิดเป็น10%ของตลาดน้ำดื่ม และมีอัตราการเติบโตที่ผ่านมา18%ซึ่งถือว่าสูงมาก
ตลาดน้ำแร่ โดยรวมแล้ว มูลค่าอยู่ที่ 2,500 ล้านบาท เมื่อเทียบกับตลาดน้ำดื่มทั้งหมดที่มีมูลค่า 30,000 ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าเกือบ 10% ของน้ำดื่มปกติแล้วนะครับ ซึ่งขยับขึ้นมาค่อนข้างเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีเทรนด์ของเรื่องสุขภาพมาด้วย อีกแง่มุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ ความสวยความงามนะครับ เพราะว่าคนที่ดื่มน้ำแร่ก็จะเชื่อว่ามันทำให้ผิวพรรณดี นะครับ สวยจากภายใน ก็จะเป็น สองเรื่องหลักๆที่ช่วยกระตุ้นยอดขายของน้ำแร่นะฮะ
ขณะที่คาดว่าจากกระแสที่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกมากขึ้น ทำให้ในปี 2558 ตลาดน้ำแร่มีอัตราการเติบโตที่ร้อยละ 15 สวนทางกับตลาดน้ำดื่มทั่วไปที่เติบโตเพียงร้อยละ 5-10 เท่านั้น โดยปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อน้ำแร่ธรรมชาติของผู้บริโภค คือปริมาณแร่ธาตุ รสชาติที่เป็นธรรมชาติ แหล่งที่มาของแร่ธาตุ และความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรา กิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน